ลองใจดีกับตนเองดูบ้างนะคะ ไม่ว่าวันนั้นช่วงนั้นหรือวันไหนๆก็ตาม หรือประโยคที่เราจะเห็นบ่อยๆว่า ขอให้โลกนี้ใจดีกับฉัน หรือทำไมเขาใจร้ายจัง ทำไมโลกนี้ใจร้ายกับฉันจัง หรืออะไรใดๆ ทั้งหมดเนี้ยมันไม่ได้สำคัญเท่าวันนี้เราใจดีกับตนเองมากๆหรือยัง ที่กับคนอื่นเราใจดีด้วยได้ ดูแล support ความรู้สึก เห็นอกเห็นใจ แล้วตัวเราล่ะ เราจำเป็นต้องรอให้ใครสักคน หรือใครหลายๆคน มาใจดีกับเราเหรอ มาเห็นคุณค่าของเราเหรอ เราถึงจะรู้สึกดีกับตนเอง เราถึงจะชื่นชมตนเอง เราถึงจะมีความสุข เราถึงจะ happy ไม่ต้องค่ะ ตั้งแต่วินาทีนี้เลย ใจดีกับตนเองให้มากๆ รักดูแลตนเองให้ดี ช่วยเหลือปกป้อง เคารพตนเอง อะไรที่เป็นการเอาเปรียบตนเอง อะไรที่บั่นทอนจิตใจตนเอง เนาะ แล้วก็อะไรก็ตามค่ะ ที่มันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น อยู่ถูกที่ถูกจุด ถูกเวลา อยู่ในสถานที่ที่มันดีต่อใจอ่ะ อยู่ในสัมพันธภาพสถานะ หรือทำสิ่งใดก็ตามอะค่ะ ที่เรารู้ว่ามันดีกับเราแน่ๆ แม้มันจะต้องมุมานะ แม้มันจะบากบั่น แม้มันจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง ที่มันเลี่ยงไม่ได้ เราก็ไม่ต้องไปควบคุม ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องไปเสียดาย แต่แค่รู้ว่า เฮ้ย วันเนี้ยเราต้องรักษาใจตัวเองนะ เราต้องใจดี เราต้องรักดูแลตัวเองนะ เนาะ self talk self love self care self fulfillment self control ทำกับตนเองทั้งหมด พูดดีกับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ต้องการอะไรสิ่งไหนแบบไหนมีเวลาอยู่กับตนเอง รักดูแลตนเองให้ดี นำพาสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ในชีวิตตนเอง ลด ลดนะ ใครละได้ละ เลิกได้เลิก กับการที่ใส่สิ่งไม่ดีให้กับตนเอง คิดจมปักยึดติดอดีต จ่อมจมทนทุกข์ซ้ำๆนานๆวนเวียนกับเรื่อง กับสิ่งที่อยู่กับสัมพันธภาพ เลิกทำได้จะดีมาก และอะไรที่แบบ อุ้ย เฮ้ย อันนี้มันดีจังเลยอะ ไม่ได้เดือดร้อนใครด้วย ไม่ได้เอาเปรียบตัวเอง เป็นการให้รางวัล เป็นการให้รางวัลกับตนเอง ทำเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ใครมาทำอะไรให้เราเลยค่ะที่รัก แต่เราต้องทำสิ่งนั้นกับตนเอง ประโยคที่โค้ชก็ชอบพูดอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าในคลิปเนาะหรือเวลาโค้ชสอนก็ตาม นั่นคือ อะไรที่เราเสียสละได้ให้ได้ โดยไม่เดือดร้อนตนเอง ไม่ได้ทำให้ใครอ่อนแอ จงทำ อะไรที่มันฝืนใจไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เราไม่อยากทำ เราก็จงกล้าปฏิเสธ แต่การใจดีกับตนเองค่ะ มันคือสิ่งที่เรา ควรทำ ไม่ว่าวันนั้นนะเราจะเจอเรื่องแบบ สาหัสสากรรจ์ ทรมาน ปัญหาลุมเล้ายากมาก แต่เราใจดีกับตัวเอง เราก็จะแบบดูแล อ่อนโยน ใช่ไหมคะ มอบกำลังใจโอบกอด ตนเอง แล้วเราเป็นแบบนี้ทุกๆวัน คราวนี้ไม่ว่าเราจะเจออะไร มันทำให้เราเข้มแข็งได้ มันทำให้เรารับมือเผชิญได้ เพราะเราใจดีกับตัวเอง คนที่ใจดีกับตัวเอง เพราะว่า เรารักตนเอง เคารพตนเอง แล้วก็รู้จักปกป้องตนเองไงคะ นี่มันคือพื้นฐานของเราเลย แล้วเมื่อเราเป็นแบบเนี้ย ทุกวันทุกวันทุกวัน เราก็จะมีแต่ความอิ่มเอมในหัวใจพลังงานเราก็ดีแล้วเราก็รู้ว่าเราปลอดภัยอยู่แล้ว เรามั่นคงในความรู้สึกของเราเพราะเราทำสิ่งนี้ให้กับตนเอง คราวนี้เขาก็จะคัดกรอง เขาจะบล็อก เนาะสิ่งที่ไม่ได้มีค่าพลังงาน เสมอเหมือนเราเขาก็จะไม่ให้เข้าใกล้ อะไรที่ดีเสมอเหมือนเท่ากัน ก็จะถูกจัดสรร ให้เข้ามาในชีวิต อย่างลงตัว วันนี้เคลียร์จิตเคลียร์ใจนะคะ เพิ่มความเข้มแข็งให้กับตนเองแต่อ่อนโยน ใจดีให้กับตนเองเยอะๆ ช่องนี้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเสมอๆค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดให้กับตนเองด้วย